สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูปลาทอดกระเทียมและปลาฉู่ฉี่ในคลิปเดียวค่ะ แถมไปแชร์ไปอยากให้เพื่อนๆไปลองทำกันดูค่ะว่าอร่อยจริงๆ
สวัสดีค่ะ Come and join with us in Enjoy Eating Channel right now.
Enjoy Eating Channel.
ดูสิคะว่าน่ากินกันขนาดไหนฉู่ฉี่ปลาวันนี้ เสร็จกันแล้วนะคะ ฉู่ฉี่ปลาในวันนี้ น่ากินมากแค่ไหน ยังค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้ แม่บ้านจะขอโรยด้วย ใบโหระพาและใบมะกรูดกรอบนะคะ เท่านี้ก็น่ากินแล้ว อีกหนึ่งเมนูนะคะของเด็กน้อยที่ไม่กินเผ็ดนะคะ ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ ปลาทอดกรอบนะคะ ราดด้วยผักเล็กๆ เรียกว่าปลาราดผัดผักน้ำมันหอยแล้วกันเนาะ
ช่วงชวนกันเข้าครัว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วใน Enjoy Eating Channel นะคะ กลับมาจากแคมปิ้งกัน 2 คืน 3 วันได้ปลามาแบบมากมายจากฝีมือการตกของแก๊งลูกหมูค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีปลาอะไรบ้างนะคะ เหล่านี้เราจะเรียกว่าปลาจาก Reef Fish นะคะ มาดูกันนะคะว่ามีปลาอะไรกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ลูกหมูตกมาให้แม่หมู เรียกว่าแซลมอนเทรานะคะ ลูกหมูตกมาได้ ภาคภูมิใจมากเพราะตัวใหญ่มากนะคะ แล้วมีอะไรอีกบ้าง นี่ค่ะ เขาเรียกว่าปลานกแก้วบ้านเราแพรอทนะคะ ได้มาก็หลายตัวพอสมควรเลยนะคะ อีกหนึ่งปลา หน้าตาปลาเป็นแบบนี้ คล้ายๆกับปลาจระเม็ดบ้านเรานะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่คละเคล้ากันไปหมดนะคะ แม่บ้านออกเมนูไว้แล้วว่าจะทำอะไรกันบ้างใน3ปลานี้เนาะในส่วนของแซลมอนเทรานะคะ เราจะทำซาชิมิปลาดิบนะคะ เก็บไว้ก่อนเมนูหน้า ปลานกแก้ว เราจะทำหมกปลา หรือแหนบปลาทางเหนือ ติดตามชมกันนะคะ ตอนต่อไป วันนี้ปลาที่หน้าตาเหมือนปลาจาระเม็ดนี้ เราเรียกว่าสวีป แม่บ้านจะขอออกเมนูฉู่ฉี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เครื่องปรุงมีอะไรกันบ้างในวันนี้นะคะ ฉู่ฉี่ก็ต้องมีน้ำพริกแกงฉู่ฉี่นะคะ แม่บ้านขออนุญาตใช้แบบกระป๋องนะคะ ใส่กะทิเล็กน้อยนะคะ วันนี้เราใช้กะทิ ขอใส่กระชายนะคะ เพิ่มความเป็นไทย และพริกไทยอ่อนนะคะ อยู่ในขวดสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้ว มะเขือค่ะ เราใช้มะเขือเปราะ เราจะแช่น้ำเกลือกันข้าวดำเนาะ พริกแม่บ้านจะขอใส่เล็กน้อยเพิ่มสี หอมอีกนิดด้วยใบมะกรูดนะคะ ยังไม่พอหอม โหระพาค่ะ ผัดด้วยโรยหน้าด้วยนะคะ มาดูเครื่องปรุงกันนะคะ มีดังนี้ มีอะไรกันบ้างนะคะ น้ำมันหอยอยู่2ช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสอยู่1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลอยู่2ช้อนโต๊ะนะคะ และน้ำปลาเพิ่มความหอมอยู่1ช้อนโต๊ะ สุดท้ายแม่บ้านจะขอใส่ผงขมิ้นอยู่2ช้อนชาเนาะ เพิ่มสีและเพิ่มความหอมของขมิ้นนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ในส่วนของปลาที่เราจะทำฉู่ฉี่แม่บ้านจะไปชุบทอดก่อนวันนี้ หาแป้งข้าวเจ้าไม่ได้ขอใช้แป้งทอดธรรมดาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลุกแล้วทอดอย่างไร ไปเปิดน้ำมันรอก่อนค่ะ แม่บ้านใส่แป้งลงในถาดนะคะ เพื่อจะง่ายต่อการที่ว่าจะคลุกกับปลานะคะ ให้ปลามีรสชาติใส่ผงปรุงรสไปสักหยิบมือนะคะ ได้ประมาณนี้เราไปรอทอดกัน ตั้งกระทะน้ำมันร้อนนะคะ เราจะลงปลาทอดกันจนให้กรอบเลยนะคะ แม่บ้านจะขอลงตัวเล็กก่อนนะคะ ว่ากันจนเต็มกระทะเลยอย่างนั้นละกันเนาะแม่บ้านจะทอดไปทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ กลับทั้งสองด้านนะคะ นี่แม่บ้านกลับไปแล้วหนึ่งรอบ ตอนนี้ได้ที่แล้วเราจะเอากรอบกันครึ่งทางไม่กรอบมาก เนื้อปลา ก็ยังนิ่มๆอยู่ด้านในนะคะ จะได้รสชาติของปลาสดๆกันกับฉู่ฉี่วันนี้นะคะ แม่บ้านจะขอทอดทั้งหมดเลย แต่จะแบ่งทำฉู่ฉี่แค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งถือว่าเป็นปลาทอดธรรมดาให้เด็กๆที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ ลงกันต่อเลยค่ะ น้ำมันร้อนๆนะคะ มากลับปลากันอีกด้านหนึ่งนะคะ กลับทีละด้านเนาะ จนครบทุกตัวนะคะ ทิ้งไว้ให้อีกด้านหนึ่งเกรียมอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามา ได้ที่กันแล้วค่ะ ตักพักไว้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาทำฉู่ฉี่กัน ขอต่อกันอีกนิดนะคะ ใบมะกรูดและใบโหระพาทอดกรอบไว้โรยหน้านะคะ ตามสูตรเดิมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มผัดกันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะอ้อแม่บ้านลืมบอกไปว่าจะขอผัดแบบจืดๆก่อนนะคะ ใส่กระเทียมสับนะคะ คั่วกันจนหอมนะคะ แครอทนะคะ เมนูนี้ลงให้ ลูกหมูที่ไม่กินเผ็ดนะคะ ขอเหยาะน้ำมันหอยเล็กน้อยสัก1ช้อนชาพอนะคะ ผัดจน แครอท เกือบสุกแล้วกันเนาะ แต่เราไม่เอานิ่มมากนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส1ช้อนชานะคะ น้ำตาลครึ่งช้อนชานะคะ ผัดทุกอย่างให้พอหอมนะคะ แม่บ้านขอใส่พริกไทยดำไปครึ่งช้อนชานะคะ สุดท้ายลงหอมสับนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เพื่อจะราดตัวปลา ตักราดตัวปลาที่เราทอดกรอบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูที่2ฉู่ฉี่กันค่ะ ได้ประมาณ เมนูที่2นะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืชไป2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ พริกแกงฉู่ฉี่อยู่2ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะผัดในน้ำมันก่อน ให้เขา แตกตัวสีของพริกแกงขึ้นมาก่อนเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่กะทินะคะ ค่อยๆใส่ไปเนาะ ค่อยๆเคี่ยวเป็นไฟเล็กๆ หอมมากค่ะ หยอดไปทีละหน่อย คนไปทีละหน่อยนะคะ สีสวยมากค่ะ คนได้ประมาณนี้เนาะ เริ่มปรุงรสกันเลยนะคะ แม่บ้านขอใส่น้ำมันหอยไปอยู่ 2 ช้อนชานะคะ ผงปรุงรสอยู่ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลแม่บ้านขอใส่ไป 2 ช้อนชาก่อนกลัวจะหวานไปนะคะ เริ่มลงผักกันเลยค่ะ มะเขือนะคะที่เราแช่น้ำเกลือไว้แล้ว กระชายและพริกไทยอ่อนนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้สุกมากสุกน้อยแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะคะ ใครชอบกรุบกรอบก็เอาสุกครึ่งทาง ใครชอบนิ่ม ก็ผัดนานหน่อยไม่นานมากค่ะ ไม่เกิน 15 นาทีทุกอย่างก็จะสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอ ผ่านไปประมาณ 10 นาทีนะคะ กะทิแตกตัวเดือดกันพล่านๆนะคะ แม่บ้านจะขอใส่ใบมะกรูดที่ซอยไว้นะคะ เพิ่มความหอมก่อนเนาะ พริกเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความเผ็ดเอาสี แล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะ แม่บ้านจะขอเหยาะน้ำปลาไป 1 ช้อนชาให้หอมเนาะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ปลานะคะ ปลาจระเม็ดตัวเล็กเราจะเอาลงไปนะคะ พยายามให้น้ำซอสท่วมตัวปลาเนาะ ค่อยๆนะคะ ราดกันจนให้ทั่ว หอมมากค่ะ เจอกันช่วงพร้อม
ข้าวน่ากินกันขนาดไหนฉู่ฉี่ปลาวันนี้
เสร็จกันแล้วนะคะ ฉู่ฉี่ปลาในวันนี้ น่ากินมากแค่ไหน ยังค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้ แม่บ้านจะขอโรยด้วย ใบโหระพาและใบมะกรูดกรอบนะคะ เท่านี้ก็น่ากินแล้ว อีกหนึ่งเมนูนะคะของ เด็กน้อยที่ไม่กินเผ็ดนะคะ ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ ปลาทอดกรอบ นะคะ ราดด้วยผักเล็กๆ เรียกว่า ปลาราดผัดผักน้ำมันหอยแล้วกันเนาะ
ช่วงพร้อมเสิร์ฟ
ช่วงพร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ปลาราดผัดผักน้ำมันหอยนะคะ แบบจืดๆเล็กๆสำหรับคนไม่ทานเผ็ดนะคะ แล้วนี่ค่ะพระเอกวันนี้ฉู่ฉี่ปลาค่ะ มาชิมกันค่ะเชิญค่ะข้าวสวยรอแล้วเด็กๆหิวข้าวกันแล้วเนาะ มาดูว่า แต่ละอย่างเป็นอย่างไรแม่บ้านชิมไปแล้วเนาะเนื้อปลาหวานมากทั้งสองอย่างนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบ เป็นยังไงคะจานนั้น
It's not spicy and it is very soft. I like it.
เย้จานนี้กันก่อนนะคะ ชิมค่ะ หวานเนื้อปลาไหมลูก ปลาสดๆ เป็นยังไงคะ สำหรับคนไม่ทานเผ็ดเนาะ
It's not spicy and it's very soft. I like it.
Thank you.
ช่วงเก็บตก
Enjoy eating is enjoying your life.
Enjoy eating channel.
Eat, love, challenge! Yeah! ช่วยกดไลค์ โปรดช่วยกดแชร์เคช่วยกด subscribe ใจดีช่วยกดกระดิ่ง ขอบคุณค่ะ
ลองกลับไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกแชร์ ทุกไลค์ ทุก Subscribe ทุกคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านและแก๊งลูกหมูได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ